สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับพี่ตาเทพครับ
คลิปนี้เรามาถ่ายซ่อมนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย เราคุยกันนอกสถานที่ทำให้เสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ใช่
ผมเองก็รำคาญนะครับ คือผมกลัวว่าเจอ X ตาที่ 3 แล้วไม่ได้คุย วันนั้นถือว่าเป็นการเล่าเรื่อง teaser วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งด้วยเสียงที่ชัดเจนขึ้นนะครับ พี่เอกครับ
ครับผม
X ตาที่ 3ทำไมถึงมีตาที่ 3 ใครตั้งชื่อให้ครับ
ก็อันนี้คือเป็นเอาอันดับแรกเลยคือพี่ตาเทพเป็นคนตั้งล่าสุดที่เจอครับ
ครับผม
ก็คนส่วนมากเขาแค่บอกว่ามีตาที่สามเฉยไม่ได้เรียกเอ็กตาที่สามอะไรนะครับก็เป็นเรื่องคุยกันปกติแซวปกติครับ
ทำไมถึงความเป็นมาถึงเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
ก็ความเป็นมานี่ผมว่าน่าจะเป็นตอนเด็กๆแล้วครับคือสิ่งที่ผมตอนเด็กๆที่ผมเห็นน่ะคือผมจะเห็นพวกวิญญาณ เห็น พวก เหมือนคนนะฮะแต่ผมก็นึกว่าคนหรือเปล่า
ครับ ครับ
ไปมาเสร็จปุ๊บกลายเป็นวิญญาณนะครับที่เห็นมาพอเริ่มเห็นมาตอนเด็กสักพักนึงก็เริ่มพัฒนาตัวเองมาเริ่มไปเห็น เทพ
ครับ
เทวดา
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เห็นตอนนั้นมีคนหาว่าเราเพี้ยนไหมหรือหาแล้วว่าเราไม่เต็มไหมหรือแบบบ้าไหม
ก็ช่วงแรกเขาบอกว่าจิตนำไปจิตพาไปคือคิดเองอะครับเหมือนก็หลอกตัวเองเห็นไปเองอะไรผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะมันเห็นจริงๆนั่นนะครับ
ครับ ครับ
พอ หลังจากคนเขามาถามแบบนี้ผมก็เริ่มอายแล้วตอนนี้ไม่กล้าพูดแล้วตอนนี้ก็เลยเงียบ
ไม่กล้าพูดว่าเห็นอะไร
ใช่เงียบเงียบอย่างเดียวครับตอนนี้
ครับ ไปทักใครบ้าง
ก็ส่วนมากที่นั่นมาคือไปทัก คนแถวบ้านเนาะคนแถวหมู่บ้านนะครับที่ผมทักไว้ก็คือ
ครับ
มี ผมเห็นอย่างผมเห็นมโนราตามมา ไปทำอะไรเมื่ออดีตไปรับมโนรามาหรือเปล่าผมก็ทักคนไปพวกนี้
ครับ ครับ
แล้วผมก็ถามว่าเคยทำแท้งมาไหม ย้อนกลับไปกี่ปีเคยทำแท้งมาหรือเปล่า พอเสร็จปุ๊บแล้วก็เจออีกคนนึงก็ ไปพาใครไปทำแท้งมาหรือเปล่าทุกอย่างของพวกนี้คือเขาตามมาพอเสร็จปุ๊บเรื่องราวทั้งหมดพวกนี้ที่ผมทักไปหลายๆคนน่ะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใจ
ครับ ครับ
ไปอยู่ในใจไปอยู่ในความลับของเขาที่เขาไม่เคยกล้าบอกใคร
ครับ
ปรากฏว่าเขารู้ว่าผมรู้ แล้วเขาไม่เคยเล่าให้ใครเขาก็เลยเริ่มงงว่ารู้ได้ไงก็บอกก็ไม่รู้ว่าคือเขามาบอก
ครับ ครับ
ผมเห็นว่าเขามาบอกเป็นอย่างนี้นี้เขาอยากได้บุญก็คือทิ้งเข้ามา
ครับ
แล้วก็ไปรับเข้ามาแล้วไม่ทำสัจจะไม่ดูแลเขา
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ มันก็เลยเริ่มมีคนเข้ามาให้ดูแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ
เอ็กซ์พยายามที่จะค้นหาตัวเองไว้ว่าทำไมตัวเองเป็นอย่างนี้เคยพยายามหาคำตอบไหม
เคยครับ
ไปถามใครหรือไป
คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพูดให้ใครได้ยินได้หรือไปคุยกับใครได้เพราะ
ครับ ครับ
มันเป็นดาบสองคม
ครับ
บางคนก็หาว่าบ้าบางคนก็หาว่าอุปมาอุปไมยคิดเอง
ครับ
ก็อันนี้พอเสร็จปุ๊บผมก็ไปศึกษาไปคุยกับคนที่มีอย่างเงี้ยแต่ผมเงียบนะผมไม่กล้าบอกว่าผมมีอะไร
ไปถามเขาว่าเขาเป็นยังไงไปศึกษาพวกเขา
ใช่ ใช่ใช่ครับไปศึกษาว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาบอกโอ้โอเคพอมันก็มีคนอย่างเราเหมือนกันแต่เขาอาจจะเห็นพวกผีพวกวิญญาณ
อ่า ครับ อ่า
ผมโอเคมันมีคนเหมือนเราเว้ยผมว่าโอเคแปลว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่เรื่องมโนละมันไม่ใช่เรื่องนั้นละมันก็เลยอ๋อโอเคพอรู้เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บตอนนี้ผมก็เลยตามหาพอหลังจากที่
อ่า ครับ
เห็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูคนกลุ่มเล็กๆที่เป็นเหมือนเราเหมือนกันที่เขาก็ไม่กล้าพูดกันพอเสร็จตอนนี้ผมก็เลยไปตามหาครูบาอาจารย์
อ่า ครับ
เพื่อให้ประสิทธิ์ประสาทให้มันเห็นชัดขึ้นเลยตอนนี้เริ่มสนุก
ครับ อ่า
อยากเรียนรู้เห็นชัดขึ้นแล้วผม
เฮ้ยทุกวันนี้ก่อนที่จะนั้นขับรถไปเห็นพวกนี้เยอะกว่า
เมื่อก่อนเยอะครับ
อ่า
ตอนใหม่ๆเยอะเราขับไปต่างจังหวัดขับไปเที่ยวเงี้ย
อ่า
ก็เห็นอะไรแวบไปแวบมาแวบไปมาผมก็พอเสร็จปุ๊บว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตัวก็ขนลุกเหมือนกับท่านจะมาปกป้องรักษาพอสักพักหนึ่งมันกลายเป็นภัยเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุง่ายผมก็เลยว่าครูบาอาจารย์ครับถ้างั้นผมขอปิดตาที่สาม
ครับ ครับ อ่า อ่า
ผมจะไม่ขอเปิดจะเปิดต่อเมื่อผมอยากเห็นอยากรู้อยากมองอยากช่วยคนเท่านั้นครับ
อ่า ครับ ครับ อ่ะตามหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะให้เปิดหรือให้เราเปิดเป็นเรื่องเป็นราวอย่างไร
ครับตามหาครูบาอาจารย์นี่คือเพื่อให้ อันดับแรกเลย
อ่า
คลายข้องสงสัยในใจเรา
ให้ตอบให้ความถามให้เราหน่อยไอ้ที่เราเห็นน่ะเรามโนขึ้นเองหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องครับอันดับแรกคือให้เช็คร่างกายก่อนเลยว่าเรามีผีมีอะไรเทพ
ครับ มีองค์มีเทพมีองค์อะไรไหมอ่า
ใช่ครับ อันดับแรกคือผมก็มาเจออย่างที่บอกไปก่อนคลิปนั้นนี่คือผมนั่งดู
YouTube
YouTube เสร็จ
เขี่ยไปเรื่อยๆพวกนางทรงพวกมีองค์ดูก่อน
เคลียร์ได้ ใช่ เคลียร์ไปดูอย่างอื่นนะครับไปดูคลิปอย่างอื่น YouTube อย่างอื่นปรากฏว่าทุกของอาจารย์เอขึ้นก็คือคลิปของคุณเทพเลย
ครับ ครับผม
เด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมก็ดูจนจบเสร็จปุ๊บดูตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตอนนี้มันสนุกเลยตอนนี้เริ่มสนุก
อ่า อ่า ก็เริ่มไล่ดูของอาจารย์เอก่อน
เริ่มไล่ดูอาจารย์เอยัน6 โมงเช้าครับ
ครับ
พอ6 โมงเช้าเสร็จปุ๊บก็กลับมาหาท่านมาหาอาจารย์เอ
ทบมาหาเลย
มาหาเลยครับ
อ่า
มาหาแล้วพอดี
อยากคลายความทุกความอยากรู้เลย
ใช่
อ่า
ต้องคลายเพราะว่าหนึ่งคือในตัวเรามีสิ่งที่ไม่ดีมี
ครับ
ข้างล่าง
ครับ
หรือมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
อันดับที่สองคือที่เราเห็นอยู่เนี้ยมันจริงหรือเปล่า
ครับ
ผมบอกว่าผมก็โอเคมารีบมาเลย
รีบมาเลย
รีบมาหาอาจารย์เลย
ครับ
พอมาเจออาจารย์เสร็จก็ คุยกันอะไรกันเนี่ยครับ
ครับ
อันดับแรกเลยอาจารย์ก็เลยลองให้จับพระ
ครับ
ผมก็ไม่เคยจับเนาะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นสายพุทธคุณไปโอ้พระมันมีขึ้นมีล่างมีบนแล้วตอนนี้
อ่า เฮ้ยไม่ยังไม่ได้ฝึกจากพลังที่ไหน
ไม่ได้ฝึกครับไม่ได้ฝึกเลยก็คือจับได้เลยอะไรได้เลยพอจับได้เลยเสร็จปุ๊บอาจารย์ครับช่วยเช็คตัวผมหน่อย
อ่า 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 อ่า
ว่าตัวผมมีอะไรบ้าง
อาจารย์จับหัวเลยเหรอหรือไง
อาจารย์ก็จับแต่หน้าผากนะครับหน้าผาก
แต่ละผาก
แล้วปรากฏว่าอาจารย์บอกว่าตัวผมเองอ่ะมีครูบาอาจารย์อยู่แล้ว
อ่า ครับ
มีครูบาอาจารย์อยู่ก็เลยผมบอกว่าครูบาอาจารย์ของผมมันมีอยู่ในนี้อยู่แล้วคือมีขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้ลงล่าง
ครับ
ผมก็เลยเริ่มมั่นใจแล้วก็ได้อ๋อโอเคแปลว่าผมไม่ใช่ผีผีอยู่
มีเทพ
ใช่
มีเทพอยู่มีเทพปกปักหรือมีเทพคอยดูครับ
เทพอยู่ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
มีเทพปกปักรักษาอยู่
ครับ
พอหลังจากนั้น หลังจากนั้นอาจารย์ก็เริ่มให้ผมดูต่างๆดูต่างๆที่อาจารย์ทำพิธีอาจารย์สวดมนต์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ไป
ลองอาจารย์ลองให้เราดู
อาจารย์ลองครับอาจารย์ลองให้ดูว่าทำอะไรบ้างเช็คอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าในสิ่งที่อาจารย์ลองให้ผมตอบได้ผมตอบได้ตรง
ครับ ครับ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็โดนลองเองก็คือ
อ่า
โดนพวกด้วยกันลองปรากฏว่าผมตอบตรงหมดเขาไม่บอกอะไรผมเลยอยู่ๆเขาก็ให้ผมลอง ว่า มีอะไรเขากำลังจะทำอะไรจะเสกอะไรผมเลยขออนุญาตครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ครับช่วยเปิดหน่อยพอดีเขาอยากรู้อยากเห็นอยากลอง
ครับ ครับ อ่า
ว่าผมมีจริงไหมผมก็ตอบตรงหมดทั้งสองอย่างสามอย่างที่เขาทดลองกัน
อ่า
ก็เลยบอกมันมีอะไรที่มันเป็นอะไรที่แปลก
เฮ้ยพอเป็นอย่างนี้เอ็กคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษหรือไม่
ผมไม่เคยคิดเรื่องพวกนั้นเลยครับเพราะว่าผมบอกตรงผมอยากอยู่เป็นคนธรรมดานี่แหละเพราะถ้าบอกเป็นอย่างนั้นคือมันเป็นดาบสังคม
อ่า อ่า
อีกคนนึงก็หาว่าบ้าอีกคนนึงก็อยากเห็นแสง
อ่า
อีกพวกนึงก็บอกว่ามโนกันไปเองมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อ่า อ่า
เราก็จะช่วยคนเฉพาะที่เขาช่วยอยากให้เราช่วย
อ่า
อยากให้เราเข้าไปไขปริศนาต่างๆที่อยู่ในใจเขาต่างๆผมก็จะดู
อ่า จะช่วยเฉพาะคนที่ติดต่อไปในเพจ
ใช่ครับ
ชื่อเพจอะไรจะเอ็ก
กูรูพลังพุทธคุณครับ
เขาถ้าอยากจะให้ติดต่ออาจารย์เอ็กนะกูรูพลังพุทธคุณนะเข้าไปคุยกันเอง
ใช่ครับก็คือกูรูพลังพุทธคุณนี่พิมพ์ติดกันเลยครับ
อ่า ครับผม
ก็หลังจากคลิปแรกที่คุณเตเทพออกไปครับ
ไม่เสียงไม่ค่อยชัดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ากลางแจ้ง
มีคนติดต่อมาแล้ว
อ่า
มีคนติดต่อมาแล้วมีคนมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วเขาบอกขอเก็บไว้ก่อนเผื่ออนาคตต้องใช้และคนหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือก็คลายความสงสัยคลายความกังวลใจเขาไป
อ่า อ่า เขามาเลยเหรอ
เขาโทรมาครับผมบอกไม่เป็นไรไม่ต้องโทรมาแล้วผมไม่ได้คิดตังอะไร
อ่า
ผมช่วยได้เท่าที่ผมช่วยผมช่วยได้เท่าที่ผมเห็น
อ่า
ผมก็เดาผมไม่เดาคือผมก็ทายตามที่ผมเห็นเขาบอกตรงหมดเลย
ครับ อ่า
ตรงหมดเลยบอกโอเคครับไม่เป็นไรครับผมก็ พี่มีอะไรเดือดร้อนให้ผมช่วยก็บอกผมแล้วกัน
ครับ
แต่ในสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นในรูปลักษณ์แบบนี้นี้เขาบอกว่าตรงหมดเลย
ครับ อ่ามี
ว่า
เคยมีคนมาให้ไล่ถอนของหรือไล่ผีไหม
ของผมยังครับแต่ที่ผมไปนี่คือตอนนั้นผมมาเล่าประสบการณ์เนาะ
ครับ
ก็คืออาจารย์เอท่านก็เมตตาเนาะ
ครับ
ว่าผมเห็นแล้วมีครูบาอาจารย์คือตัวผมเองมีครูบาอาจารย์
ครับ
มี อาจารย์เช็คแล้วก็คือตรงกันคือมีพ่อปู่พระพิราบ
ครับ
ก็ ไปเจอที่แรงๆหรืออะไรเงี้ยครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตัวผมว่าท่านจะเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นช่วยอีกแรงหนึ่งของอาจารย์เอครับ
เสริม
เสริมช่วยเสริมอาจารย์เอไปอาจารย์เอได้เบาแรงไปหน่อย
อ่า อ่า
นะฮะก็ไปช่วยกันแล้วก็ช่วยบอกชี้อาจารย์ว่าตรงไหนมีอะไรอยู่
ครับ
แล้วอาจารย์เช็คอาจารย์เขาก็อาจารย์ท่านไม่เชื่ออยู่แล้ว 100% ระดับอาจารย์เอเชื่อคนยาก
อ่าอ่า ครับ
แกก็เช็คก่อนว่าจริงหรือเปล่าในสิ่งที่ผมเห็นปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นแล้วพลังพุทธคุณอย่างที่อาจารย์จับมันกลับตรงกัน
ครับ อ่า
มันก็เลยปรากฏว่าก็เลยกลายเป็นไปด้วยกัน
ต้องไปด้วยกัน
ไปหนุนกันไปอะไรกันครับไปช่วยกัน
อ่าแต่นี้ ไปด้วยกันที่ไปที่ไหนบ้างที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาคือต้องบอกก่อนอาจารย์เอเขาไม่รับถอนของ
ไม่ได้รับของขอของขอนนะครับเฉพาะไปเฉพาะเป็นเพื่อนกันจริงๆหรือลูกศิษย์กันจริง
จริง ใช่ครับแต่ส่วนมากที่ไปพักหลังนี่คือไปปรับภพภูมิครับก็คือเรื่องถอนของหรืออะไรอาจารย์บอกไว้แล้วว่าอาจารย์จะไม่ขอยุ่งเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับกรรม
ๆครับ ครับ คำของคนนั้น
เวร ใช่ครับแต่ที่อาจารย์ไปนี่คือไปปรับภพภูมิ
ครับ ครับ
ก็มีไปกับ FC ที่สนิทของอาจารย์ก็ไปปรับภพภูมิที่โกดัง
ครับ ครับ
แล้วผมก็เห็นว่ามีอะไรวิ่งอยู่บ้างนู่นนั่นก็อาจารย์ก็ตามเช็คตามที่ผมบอกก็มีจริงอะไรมีจริงแล้วเห็นใครยืนอยู่ไหนบ้างก็ตามนั้นอีกที่หนึ่งก็จะไปบ้านคนที่ล่าสุดที่มีไปบ้านคนมาก็ไปปรับภพภูมิไปปรับเจ้าที่ไปเจอเจ้าที่ร่างใหญ่แล้วอาจารย์ก็เช็คก็จริงอย่างที่ผมบอกไปเจอเจ้าที่ร่างใหญ่ไปเจอผี
ครับ ครับ อ่า ครับ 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 ครับ
เหมือนกับนางไม้ครับในนั่งอยู่บนขื่ออะไรพวกนี้อาจารย์ก็เช็คต่อแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ท่านบอก
ครับ อ่า ครับ ไปแล้วปุ๊บมันแก้ไขได้
แก้ไขได้ครับก็คืออาจารย์ก็เสก
ครับ
ก็คือแผ่เมตตาครับ
ครับ
ก็อาจารย์ก็ขอครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็เอ่ยแผ่เมตตาต่างๆส่วนมันเป็นแผ่เมตตาครับ
ครับ สวดมนต์แผ่เมตตา ครับ
ก็ถ้าแต่คือบางท่านดื้อ
อ่า
มันไม่ใช่รอบเดียวง่ายๆมันประมาณสัก3
ครับ
รอบแหละกว่าจะเคลียร์ได้อะไรได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันใช้พลังจิตเยอะเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
นะครับนั่นแหละครับ
อ่ะเอ๊ะพอเผยแพร่ออกไปเนี่ยคนมองเราเป็นยังไง
คือผมเข้าใจมันมีสองมุม
ครับ
คนที่ต้องการช่วยเหลือเขาไปที่ไหนมาแล้วหลายๆครั้งหรือเขากลัวคนโดนหลอกเขาก็จะปรึกษาเรา
ครับ ครับ
มันมีทั้งดีและไม่ดีครับมีทั้งคนลอง
ครับ
คนไม่ลอง
ครับ
มันก็มีทั้งคนต้องการเอามาช่วยเหลือจริงเป็นทุกข์จริงไปที่อื่นแล้วโดนหลอกเอาเงิน
ครับ
โดนให้ไปเสียค่าใช้จ่ายแก้ครูเป็นเยอะแยะมากมายก็มีครับ
ครับ อ่า
ก็ผมมาเขามาเขาเดือดร้อนมานะผมก็อ่ะเดือดร้อนมาผมช่วยแล้วกันแต่ตอนแรกเขาจะมาหาผมที่บ้านบอกไม่เป็นไรแค่ส่งรูปมาเดี๋ยวผมขอทำสมาธิแป๊บนึงขอดูแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรหา
ครับ อ่า เอ้ยดูผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้เหรอ
ดูรูปดูรูปเขารูปมาให้อะไรพวกนี้
อ่า ถ้าดูรูปว่ามีอะไรตามมาหรือมีอะไรติดขัดดูได้
นะ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เป็นอย่างนั้นครับ
เอ้ยเอ็กทุกวันนี้ต้องตั้งสมาธิอะไรไหม
ก็ทุกวันนี้คือก็มีต้องมีฝึกก็คือตอนนี้ผม รักษาศีลห้าที่เมื่อก่อนผมเป็นคนสำมะเลเทเมา
กินเหล้าเลย
มีหมดทุกอย่างตามที่มนุษย์เขามีผู้ชายครับ
ครับผม
มีหมดทุกอย่างครับแต่พอหลังจากที่เข้ามาศึกษาจริงๆกับอาจารย์แล้วก็ศึกษาจริงจากในตัวเราว่ามีครูบาอาจารย์จริงๆเราก็ต้องรักษาสิ่งนั้นไว้เพื่อเพิ่มบารมีเพิ่มเพิ่มพูนให้ท่านมีกำลัง
ครับ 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 เอ้ยในที่สุดแล้วจะไปปราบผีเหมือนคนดังไหมหรือจะไปปราบสัมภเวสีไหม
ไม่ ไม่
ถามจริง ไม่
ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับเพราะว่าผมคิดว่าผมยังไม่เก่งพอถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ
นั่นแหละครับแต่แค่เอาแค่เป็นที่เล็กๆหรือเป็นที่ ผ่อนคลายเป็นที่เคลียร์ให้บางอย่างกับคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆนั่นแหละครับแต่ถ้าโอกาสไปถึงขนาดนั้นก็ผมก็ไม่รู้จะมีโอกาสถึงขนาดนั้นหรือเปล่าผมเอาแค่ว่าตอนนี้ผมทำแล้วผมมีความสุขเลยกันเลย
ครับ ก็คือ เอ็กแต่งตัวอย่างนี้นะครับ
นะ
คือไม่ได้มีชุดพงชุดพราหมณ์ชุดธรรมดาอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ก็
กันเลย
ไปก็ไปเวลาไปก็ไปชุดนี้
ก็ไปที่นี่ครับก็ไปที่ธรรมดาเนี่ยครับ
ครับผม อ่า
ก็ไม่ได้มีพิธีต่ออะไรครับ
อ่า
คือเราไปด้วยในฐานะคือเราไปด้วยก็เป็นคนเหมือนกันเนี่ยครับไม่ใช่ครูบาอาจารย์หรือไม่ใช่พิเศษอะไรก็นั่นเอง
ครับ ครับ
เราต้องคือ เราไม่อยากถืออะไรมากมายขนาดนั้นครับไปช่วยคน
ครับ อ่า
นะครับ
ในเพจบอกอะไรบ้างในเพจกูรูพลังพุทธคุณ
กูรูพลังพุทธคุณตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับสื่อบอกของตัวที่พลังงานของเหนือธรรมชาติมันมีอยู่จริงและด้านพุทธคุณมันมีอยู่จริงก็คือบอกในเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ครับ
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็พวก สื่อเชิญย่าไอ้ก็เรียกเชิญเทพเชิญเทวดา
ครับ ครับ
มันมีอยู่จริงมันเข้าตัวได้อะไรได้เงี้ย
เชิญได้
เชิญได้ครับแต่คือผมจะเชิญเฉพาะท่านจะมานะท่านตรงไหนมาเงี้ยอย่างของที่บ้านอาจารย์เองเงี้ยที่นั่นอยู่ก็จะเป็นพวกพญาภูริตา
อ่า
เป็นท่านพญายมเชิญมาเงี้ยก็ท่านก็เมตตามานะก็คือก็มา
อ่า เฮ้ย เวลางานปลุกเสกวัตถุมงคลหรืองานไหว้ครูร่างทรงเนี่ยเราก็บอกได้เลยว่ามาจริงหรือไม่จริง
บอกได้ครับไม่ถึงตัวผมใช่ไหม
อ่า
ตัวผมคือผมบอกได้ผมก็เงียบแหละผมไม่นั่นนะเดี๋ยวโดนลุม
คือไม่เดี๋ยวโดนตืบ
เดี๋ยวโดนลุมครับเดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวโดนลุม
<laughs> เดี๋ยวโดนลุม เดี๋ยวทัวร์ลง
ใช่ครับเดี๋ยวทัวร์ลงครับ
คือถ้าเราไปงานร่างทรงเนี่ยเราก็มองได้เลยว่าเฮ้ย คนนั้นอง
ใช่ก็คือผมเป็นอย่างนี้ที่ผมเห็นนี่คือมันจะถ้าเป็นเทพอ่ะก็จะเห็นบุคลิกเป็นเทพเป็นเงาเป็นลานเป็นอะไรเป็นเนี้ยแต่ถ้าเป็นพวกผีพวกอะไรเงี้ยมันจะเห็นเลยว่าเป็นดำเงาดำ
ค์ปลอม อ่า อ่า อ่า
เงาดำแล้วคือมันดูรู้ครับถ้าคนเห็นอย่างเงี้ยครับมันจะดูรู้
เดี๋ยวเราจะไปแอบนินทาร่างทรงกัน
อย่าเลยครับเดี๋ยวทัวร์ลงผม
เดี๋ยวทัวร์คือไม่ทำนะครับใครจะเชื่อยังไงก็เชื่อแบบนั้น
ต่างคนต่างอยู่ด้วยครับเดี๋ยวโดนทัวร์ลง
อ่า อ่า อย่างนั้นเอ๊ะเขามองได้ว่าคนไหนจริงไม่จริง
คือมันมองได้ไหมผมว่าผมมองได้แต่ผมไม่คือทุกคนอ่ะมันมีก็เรียกอะไรมนุษย์เราอ่ะมันมีกรรมของตัวเองมันมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี
ครับ ครับ
ผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรอยู่แล้วเรารู้เราก็เฉยไว้ครับถ้าเขาไม่ถาม
อ่า ถ้าเขาไม่ถาม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะมาแอบถามถ่ายรูปแล้วมาแอบถามว่าตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอม ไม่ทำนะครับเป็นความเชื่อของแต่ละคน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยช่วยเหลืออะไรเอาสิ่งความพิเศษของตัวเองความพิเศษของตัวเองเนี่ยเอามาช่วยอะไรกับพวกบ้างหรือญาติพี่น้องก่อน
ตอนนี้ครับก็คือตอนนี้ ผมก็ขออนุญาตอาจารย์เอมาเผยแผ่ในศาสตร์ของผมที่อาจารย์เอเช็คแล้วว่ามีครูบาอาจารย์จริงคือพ่อปู่พิราช
ครับ ครับ
ก็คือเหมือนกับท่านก็เมตตาเนาะเข้ามาทรงมาอะไรผม
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ผมก็เปิดเพจอีกเพจหนึ่งก็คือเพจลูกหลานพ่อปู่พิราช
อ่า ลูกหลานพ่อปู่พิราบ
ใช่ครับ
อ่า
เพื่อให้มาคนที่ศรัทธาพ่อปู่พิราบจริง
อ่า
คนที่เคารพบูชาพ่อปู่พิราบจริงและคนที่เดือดร้อนจริง
อ่า อ่า
ตอนนี้ผมมี FC มีลูกศิษย์ก็ที่มาครอบเสียงกับผมต่างหากนะครับ
อ่า
ประมาณ20กว่าคนแล้วแต่คนพวกนี้ที่เข้ามาเนี่ยเขามีทุกข์จริงๆ
อ่า อ่า
เขามาแต่ละคนนี่คือเขามีทุกข์เขามีอะไรที่คับแค้นอยู่ในใจอยู่ตลอด
ครับ ครับ
พอเสร็จปุ๊บผมเลยโอเคถ้ายินดีมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
และศรัทธาปู่จริง
ครับ
ผมก็จะช่วยผมก็จะให้ปู่ช่วย
อ่า
ก็บอกวิธีแนวทางแก้ไขไปหลายคนอยู่ตอนนี้คือจนคนเจอเอง เจอเองลองเองสัมผัสใช่ก็เชื่อกันเยอะครับ
สัมผัสได้เลย ครับ
ในส่วนของผมนะในกลุ่มของผม
เฮ้ ยตกลงที่สุดจะเปิดเป็นสำนักเหรอ
ไม่เปิดครับแต่คือผมแค่เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์แต่ไม่เปิดครับเพราะว่าผมไม่คิดจะเปิดนั่นแหละแต่
เป็นจะเปิดเป็นสำนักเอกตาที่สาม <laughs> หรือไง
ไอ้จะเปิดไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันถ้าเปิดนะคือหนึ่งก็คือเราอยู่อย่างเงี้ยก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่ถ้าเนื่องจากอนาคตลูกศิษย์ลูกหาเขาให้เปิดก็แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาแล้วกัน
ครับ เป็นอีกเรื่องเลย
เป็นอีกเรื่องนึงครับ
สมมติตอน 50-60นู่นนะครับตอนนี้ยังทำงานประจำอยู่
ยัง ทำงานประจำอยู่ครับยังทำงานประจำปกติครับก็เอาว่าวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
หรือช่วงเย็นๆมืดๆที่เขาเดือดร้อนจริงบางทีก็โทรมาเงี้ยบอกผมเดือดร้อนจริงผมหาที่ไปไหนไม่ได้แล้วงั้นเอาเข้ามา
ก็ติดต่อไปทางเพจนะครับทางช่องไม่ได้ให้เบอร์ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการรบกวนเวลาทำงาน
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ทำงานประจำอยู่
ทำงานประจำอยู่ก็ถ้าไปทางเพจก็มีสองเพจก็เพจกูรูพลังพุทธคุณ
ครับ
กับเพจ ลูกหลานพ่อปู่พิราบครับ
ครับผมอันนี้เพื่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยคน
นั่นแหละครับ ช่วยคนเหมือนกันครับก็คือมีคนเข้ามาแล้วก็ถามว่าคิดค่าใช้จ่ายไงผมไม่เอาครับผมขออย่างเดียวขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาวันมาขอเอาหมากพลูมาให้ปู่แค่นั้นเองเอาพวงมาลัยมาไหว้ปู่
ไม่มีค่าครูไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีเลยครับก็คือเอาแบบ
ครับ เอ็กอยู่ประมาณคลองไหน
ผมอยู่เลียบคลองสองครับ
ถนนเลียบคลองสองปทุมธานี
เอาตรงนี้ครับตรงซาฟารีเวิลด์แถวนั้นนะ
อ๋อแถวซาฟารีเวิลด์
ครับ
ก็ คุยกันไปในเพจแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการรบกวนเวลาทำงาน
ใช่ครับ
อ่ะ เอ็ก ทุกวันนี้ในถนนที่หนทางที่เราไปเนี่ยถ้าเราเจอตาที่สามเนี่ยเราก็เจอผีเจอร่างวิญญาณเยอะ
มีครับมีก็มีบางทีก็มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นไปไม่ได้ก็เห็นอยู่ครับ
อ่า อ่า
แล้วก็เอาง่ายๆผมเจอพี่ตะเทพครั้งแรก
อ่า
ผมมองไปหลังรถ
อ่า
ผมเห็นหมา
อ่า
แต่ผมก็ไม่พูดอะไรผมก็เฉยๆเห็นหมามันนั่งอยู่หลังรถแต่พอ
อ่า นั่งหลังรถ
เสร็จพอสักพักหนึ่งพี่ตะเทพก็มาบอกผมเอง
อ่า
ว่าอ๋อพอดีผมไปเจอหมาข้างทางแล้วก็เก็บผมก็เอ้า
อ่า ท้ายรถผมเนี่ยมีวิญญาณหมา
ใช่ผมก็เอ้าผมก็ร้องเอ้า
อ่า
ผมก็เงียบผมก็นั่งหัวเราะในใจว่าโอ้พี่เทพใจบุญกันแล้วเนี่ย <laughs> เอาหมาไปนั่งคือผมเห็นผมมีความรู้สึกว่ามันมีหมาอะไรอยู่หลังรถ
<laughs> อ่า
เหมือนเป็นเงาลางๆแต่ผมก็ไม่เอะใจอะไรผมก็เฉยๆเนาะ
ครับ อ่า
แล้วช่วงนั้นพี่เทพก็มาแป๊บเดียวแหละแล้วก็รีบไป
อ่า
พอทำงานเสร็จอะไรพี่เทพก็ไปพอสักพักหนึ่ง ผมไม่เจอจอบเจอเสียมอะไรข้างหลังรถเนี่ยผมก็ไม่รู้เนาะแต่แล้วพี่เทพก็บอกว่าใช่ผมทุกคืนที่ผมเจอหมาพอไปฝังบอกเอ้ามีหมา
อ่าครับ ครับ มีหมานั่งท้ายรถเหรอ
มีมาด้วยก็พี่ไปช่วยเขาไว้
โอ้ยอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องกลัวผีเลย
แต่อันนี้
เอ้ย ไอจิตวิญญาณไอดวงวิญญาณที่เราเจอเนี่ยมีทั้งบวกทั้งลบเลย
มีครับ
ยังไงอธิบาย
มีทั้งดี บวกก็คือเป็นพวกเทพหรือเป็นพวกวิญญาณที่ดีคือเขาต้องการแค่ส่วนบุญไม่ได้การทำร้าย
อ่า ครับ
แต่ถ้าลบนั่นคือต้องการชีวิต
อ่า
เหมือนเช่นเจ้ากรรมนายเวร
อ่า
แล้วก็เป็นผีเป็นสัมภเวสีที่ต้องการเอาตัวตายตัวแทนนะครับ
ครับ
มันมีหลายหลายแบบที่มากัน
ครับ อ่า
นั่นแหละครับมันเป็นอย่างนั้น
คือวิธีการแก้ของ เอ็กเนี่ยจะใช้วิธีการแก้ยังไงให้กับคนคนนั้น
ก็อันดับแรกเลยคือหนึ่งขอให้การเปลี่ยนอธิษฐานเพราะคนเราการอธิษฐานน่ะเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์หรือกรวดน้ำอะครับ
ครับ
ส่วนมากคือทำกันในที
ครับทำไปอย่างนั้น
ที่ น่าทำไปอย่างนั้นคือทำตามประเพณีของเขาอะ
คือกรวดน้ำก็ไม่ได้คิดอะไรก็เทน้ำลงเทน้ำแต่จริงๆแล้วเอ็กอยากจะแนะนำไง
ใช่ ใช่ครับ คือหนึ่งเลยก็ใช้จิตอธิษฐาน
ครับ
เหมือนกับคนเราโกรธคนและแช่งคนอ่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะมันไปไกลเลยนะมันไปไวด้วย
เฮ้ย ที่ผมให้คาถาแช่งคนไว้ในคลิปอื่นๆนะครับ ที่ผมให้ไว้นะอาจารย์เอ็กบอกตรงๆนะครับผมต้องการไม่ให้เขาด่ากัน
ครับ
คุณไปด่าคนข้างบ้านนะครับเขาถ่ายคลิปไว้คุณโดนจับติดคุกนะครับแต่ถ้าคุณแช่งในใจนะครับ แช่งไปเลย เขาเป็นตามคำสาปแช่งเราได้
ตามจิตอาฆาตทำไมคนที่ตายแล้วจะมีจิตอาฆาต
ตามจิต ครับ
ยังไปผูกพันอยู่ที่บ้านยังไปผูกพันกับลูกเมียยังไปผูกพันกับสมบัติเพราะจิตสุดท้ายเขาอะเขาระลึกถึงว่ากูต้องกลับไปที่นี่
ครับ ครับ อ่า
ของที่ทางกูหวงกูต้องกลับไป
ครับ
ก็ทำนองนั้นนะครับก็เหมือนการเผยแผ่เมตตาใช้จิตอธิษฐานในการเผยแผ่ ไม่ใช่คือพระสวดมนต์ตอนเช้าไอ้ตอนเช้าเราใส่บาตรกันนะแล้วก็ใส่ไปเอาเสร็จแล้วครับ
ครับ อย่าทำด้วยขอไปทีต้องทำด้วยจิต
ใช่ จิตครับจิตที่สำนึกจิตที่คิดถึงพระคุณ พ่อแม่หรือพระคุณญาติพี่น้องหรือพระคุณครูบาอาจารย์ที่เราต้องการให้ครับต้องไปด้วยจิตที่มั่นคงและหนักแน่น
ครับ ตอนนี้เอ็กอายุเท่าไหร่
ผมอายุ45
บวชมายัง
บวชมาตอนสมัยวัยรุ่นครับบวชมาพรรษาหนึ่ง
บวชมาพรรษาหนึ่ง
ตอนที่บวชตอนนั้นพรรษาหนึ่งก็ผมก็นั่งสมาธิ
ครับ
พรรษาหนึ่งในเดือนเดียว
ครับ
ผมก็คิดอะไรไม่ออกก็เห็นเขาบวชกันแล้วมีวิชาผมเลยอยากนั่ง
อ่า
ผมเลยตั้งจิตอธิษฐานขอพระที่อยู่ข้าง
อ่า
หน้าที่เรานอนนะครับ ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานถ้าลูกมีบุญวาสนาลูกขอนั่งสมาธิด้วยจิตใจที่สงบและสามารถทำให้ลูกเห็นอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาเด็กๆนะครับตอนนั้นเป็นประมาณอายุ 22ปรากฏว่าผมนั่งไปสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวผมเองเหมือนผมตาย
อ่า
เหมือนจิตมันออกจากร่าง
ครับ
คือแบบว่ามันหยุดหายใจไปดื้อๆเลยนะครับด้วยที่ตอนนั้นด้วยที่ความกลัวเราไม่มีครูบาอาจารย์สอน
ครับ ครับ ครับ
อยู่ๆผมก็เลยเหงื่อผมแตกพักเลยนะผมวิ่งออกมาตกใจคือมันเหมือนกับจิตกับขามันลอยออกไปครับลอยไปข้างนอกแล้วมันเหมือนเราตายเลยอะพี่
ครับ ครับ ครับ
เหงื่อตกเลยนะ
ครับ
นั่นแหละครับก็คือสิ่งแปลกๆมันก็เลยเริ่มเกิดมาแต่ช่วงนั้นนะครับ
มองเห็นเลขสามตัวไหม
<laughs> ถ้างั้นผมรวยก่อนแล้วครับพี่
ไม่ต้องมาถามนะครับว่าเอ็กมอง
ถ้างั้นผมขอรวยก่อนแล้วพี่
คือผมจะคุณไม่ต้องมาถามเลยเดี๋ยวผมแบ่งให้เองเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยเหรอตาที่สาม
แม่
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปแถวหน้ากองสลากหน่อย
โอ้ยได้งั้นผมขอรวยก่อน
เฮ้ยเอ็กเดี๋ยวลองขับไปหน้ากองสลากสนามบินน้ำหน่อยนะ ขับไปก่อนว่าขอเห็นตัวเลขของวันพรุ่งนี้ก่อนว่าเขาจะติดอะไร
โอ้ย ถ้างั้นรวยผมรวยแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปลองวิชากัน
ก็อันนี้ผมเลยคุยต่อเรื่องอธิษฐานจิตอันนี้ผมตอนสมัยเป็นเด็กๆแล้วกันสมัยมัธยมผมต้องบอกว่าแรงจิตอธิษฐานน่ะมันแรงกล้าแล้วมันน่ากลัว
ครับผม ครับ ครับ
ด้วยความไม่รู้เท่าไม่ถึงการผมเคยอธิษฐานคนฆ่าคนสองคน
อ่า
โดยใช้จิตอธิษฐานคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะเราเอาพระตอนนั้นนะขโมยพระปู่ไง
เอาจิตอธิษฐานฆ่าอาฆาตคนสองคน
ผมเป็นอย่างนี้อันนี้ผมเล่าให้ฟังนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแค่ให้เราประสบการณ์เลยถ้าเราอธิษฐานด้วยจิตอะไรก็แล้วแต่จิตเรามีกำลัง
ทำลายคู่ต่อสู้ได้นะครับถ้าจิตเราอธิษฐานเนี่ยที่ผมบอกให้ใช้คำสาปแช่งนะครับคือถ้าเรามันเป็นกรรมแต่เราไม่ผิดกฎหมายทางโลกเราไม่ติดคุก
ใช่ ใช่ ผมเคยอธิษฐานตอนนั้นเขาเล่นพระกันเนาะ
อ่า
มีพระอะไรพระกิ่งอินโด
ครับ
แล้วผมมีอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
แล้วผมเอาไปให้ปู่ปู่ก็อยากได้
ครับ
บอกเอ็กปู่ได้ข่าวมีพระเยอะนี่มีไหมบอกเขามีผมเอามาให้
ครับ ครับ
พอสิว่าผมเอามาให้ก็ให้ผม20 บาท
ครับ
พอปู่เขารู้
ครับ
ปู่เขาบอกเอ็กไปเอาพระมาเขาขอคืนเพราะว่า
ครับ
ปู่พระนั้นพระของจริงพระของแท้
ครับ
เราก็โอเคอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอพระคืนครับพอดีปู่เขาจับผมได้แล้วเดี๋ยวผมให้ตังค์อาจารย์คืน
ครับ
20 บาทสมัยก่อนแพงในสมัยเด็กๆ 20 บาทหรืออาจารย์ละ50
20 ครับ
บาทเอาให้
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าครูบอกว่าโอ้ไม่ทันแล้วครูไปต่อแล้วปล่อยแล้วผมก็โมโหเลยกลับโดนปู่ว่าโดนปู่ดุโดนปู่ตีนี่
อ่า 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 ครับ
แม่งเลยโอเคหลังจากนี้ไป3 วัน 7 วันขอมีชิบหายไปป่วงนะตอนนั้นชิบหายไปป่วงขอ3
อ่าอ่า
วัน 7 วันขอไม่ได้ตายดีนู่นนั่น
อ่า
พี่เชื่อไหม เขาขับรถกลางคืนย้อนสอน
อ่า
เจอรถเสียชีวิตคาที่
เฮ้ย นี่แรงอธิษฐาน
เคสแรก แต่แรกเคสแรกผมยังเฉยๆผมยังโอเคฟุกอาจจะ
ไม่อาจจะครับเป็นกรรมของเขา
ใช่อาจจะเป็นการข่าวเคสที่สองเอาอีก
เออ
ตอนนี้เริ่มโตมาสักหน่อย
อ่า ใครไปทำให้โมโห
ปู่ คนนี้เขามีเพื่อนบ้านนี้เขารักเพื่อนบ้านนี้มากไปกินเหล้าแล้วปู่กินเหล้าแล้วดื่มเหล้าขาวสมัย
ครับ
เขาก็ ไปดื่มเหล้าขาวปู่ก็เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงอะไรหมดแล้วปู่เขามีพระดีชุดหนึ่งพระที่มันดีๆดังๆคนโบราณ
ครับ แดงแพงแพงอ่า
พอเสร็จพวกแกก็แยกพวงไว้
อ่า
แต่คนที่ไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรเงี้ยเขารู้ว่าปู่มีพระอะไรบ้างพอวันหนึ่งพระหายไปทั้งพวงเลย
ครับ
แล้วพอดีผมเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วญาติพี่น้องก็บอกว่าปู่เขาโกรธมากโมโหมากคนที่ไว้ใจมากินเหล้ากินยาไว้ใจ
ครับ เพื่อนเอาไป มอมเหล้าเอาพระปู่
หายไปทั้งพวงเลย เอาอีกแล้วผมเลยเกิดมากขอตั้งจิตอธิษฐานใครทำปู่กูทำให้ปู่กูโมโหทำให้ปู่กูแค้นแล้วพระหายไปแล้วขอให้ได้คืนหรือถ้าไม่ได้คืนขอให้ศพมันหาไม่เจอ
เออ
ขอให้ตาย
ขอให้ศพคนนั้นที่ไปหาไม่เจอ
ได้ตายวันตายคืนขอให้หาไม่เจอพี่เชื่อไหม7
อ่า
วันแล้วหาผมพอผมรู้ข่าว
พระมาหรือเขาหาไม่เจอ
ว่า ศพหาไม่เจอ เสียชีวิตว่ายน้ำอยู่แล้วจมน้ำไปเอง
เออ
แล้วก็ศพ7 วันแล้วหาไม่เจอ
อ่า
พอผมรู้เรื่องผมก็อุ้ยผมขอโทษด้วยที่ผมไม่มีเจตนาเลยด้วยความที่โมโหด้วยความที่รักปู่
อ่า อ่า
ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผีอะไรก็แล้วแต่อยู่ใต้น้ำ
อ่า
ขอให้ศพเนี้ยให้เขาขึ้นออกมา
อ่า
มาทำประเพณีตามถูกต้องตามประเพณีของพุทธพี่เชื่อป่ะวันรุ่งขึ้นมาลอยอยู่หน้าวัดก็ตามหามา7
อ่า
วัน
อ่า
ผมก็เอาแล้วงานเข้าแล้วตรงนี้ผมก็เลยบอกโอเคที่ผ่านมาผมขออโหสิหมดเลยผมไม่มีเจตนาไม่รู้
ไอ ไอที่เคยแช่งใครไว้นะครับขอเอาโหสิหมดเลย
ใช่ครับโอ้โห
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าของทุกอย่างผมมองไม่เห็นแต่มันมีจริง
ครับ คืออธิษฐานคำสาปแช่งของแต่ละคนนะครับถ้าแช่งด้วยจิตที
แรงก่ล้า
แรงกล้านะครับได้
ครับ ใช่แต่กลัวน่ากลัว
ครับ
อันตรายนั่นแหละครับเคยบอกไว้แล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็ไม่เคยใช้จิตอธิษฐานแช่งใครเลยขอได้สิ่งดีมีแต่ช่วยคุณอย่างเดียว
แช่ง ไป พี่แช่งผมหน่อย
ไม่เอา
ไม่แช่งให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ผมแช่งตัวเองดีกว่าท่าน
อ่ะไอ้พี่ลองอธิษฐานตั้งจิตเลยนะแช่งให้พี่เดเทพเนี่ยโด่งดังแล้วถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแช่งผมหน่อย อธิษฐานให้ผมหน่อย
เออ เดี๋ยวจะลองดู
นะ พี่เอ็กซ์ทุกวันนี้
นะครับ
พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าตัวพิเศษหรืออะไรนะ
ผมไม่เคยคิดอะไรผมคิดว่าผมเป็นคนธรรมดานี่แหละผมยิ่งคนได้รู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งปลอดภัยที่สุดเพราะอะไรอย่างที่บอกคือมันเป็นดาบสองคม
มีคนมาหลอก
มัน มีคนทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
ครับ
แล้วพอคนไม่เชื่อเสร็จปุ๊บก็ปรามาสด้วยนั่นแต่เรามีครูบาอาจารย์ไงเราพอ
เฮ้ยการปรามาสครูบาอาจารย์นะครับเข้าตัว
ครับ
คือใครมาเหยียดหยามดูถูกใครระหว่างนี้นะครับ คือซวยไม่รู้เรื่องถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยก็โอเค
ครับครับ
คือทำเป็นไม่รู้แล้วก็อย่างนั้นเนี่ยเรื่องของเขา
ใช่ครับ
แต่ถ้าไปเหยียดหยามดูถูกเขานะครับเขามีครู
ใช่ครับครูแรงครับ ครูบาอาจารย์แรงผมเลยอยู่ผมเงียบๆนี่แหละแล้วแต่คนที่มาขอความช่วยเหลือจริงเดือดร้อนจริงผมก็ยินดีช่วย
ครับ
แต่คือเรื่องเงินทองไม่ต้องมาคุยกับผมผมไม่ได้หวังเงินทองผมแค่ช่วยแล้วผมมีความสุขครูบาอาจารย์ก็ได้บุญผมก็ได้บุญ
นี่นะครับว่างๆเดี๋ยวผมจะมีโครงการนะครับ ไปถอนอาถรรพ์โค้งร้อยศพ
อ๋อที่
ผมมีโครงการเดี๋ยวผมจะหาพรรคพวกครับไปถอนตามภาษาของเรานะครับว่าไปถอนอาถรรพ์ตรงนู้นมีศพตายแล้วตายอีกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะตรงไอ้โค้งอาถรรพ์นี้มันวิญญาณมันไปไหนนะ
ครับ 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 ยังอยู่ครับยังอยู่นั่นคือเขาชอบตรงนั้นแล้วคือทุกวันนี้
ต้องมีตัวตายตัวแทนไหม
ผม มีตัวตายตัวแทนอยู่ครับเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆแม้กระทั่งโค่นต้นไม้ไปแล้วก็เถอะ มันจะมีถึงเวลาของเขามันจะมีตัวตายตัวแทนอยู่ มันยังอยู่ครับตอนนี้ผมก็ยังเห็นอยู่เลยใส่ใบยืนอยู่เลย ยังเห็นอยู่ครับ
เฮ้ยโค้งรัชดาเหรอ
รัชดาโค้งนั้นนะโค้งนี้ที่ดังๆอยู่ทุกวัน
พูดแล้วขนลุกเลย
นั่นน่ะโค้งนั่นนะครับแต่แรกผมนึกว่าไปแล้วเพราะเขาโค่นหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วพอปาว่าขับรถไปเอ้า
ยังอยู่
ยังอยู่ก็เอ้ายืนอยู่เราก็ยืนอยู่นั่นนะ
นี่นะครับเดี๋ยวถ้าผมทางช่องมีผู้สนับสนุนนะครับ เราจะไปแอบทำโค้งใหญ่ๆนะครับไอ้โค้งหนึ่งเทพเดี๋ยวหาว่าเราบ้า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแอบทำโค้งที่มันอาถรรพ์ต่างๆที่
ครับ
ล้ำลือที่เป็นข่าว
ครับ
คือโค้งอาถรรพ์นี้มันมีคนแช่งหรือคนสาปครับ
คือเอาง่ายๆละกันผมก็เป็นอาสามูลที่ร่วมกตัญญู
อ่า
โค้งนั้นผมเคยไปเก็บศพมาแล้วเหมือนกัน
อ่า อ่า
ก็คือพลิกรถเก๋งรถปิกอัพคือพลิกคว่ำเสียชีวิตกันอยู่ตรงนั้นนะโค้งนั้น
ครับผม
ค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า
เยอะอยู่เหมือนกันครับนั่นแหละครับ
คือมันต้องมีคนต้องมีตัวตายตัวแทน
ตัวตายใช่ ใช่ครับก็มันก็คือยังไม่มีใครทำอะไรที่มันถูกต้องครับ
ครับ
มันก็อยู่แล้วบวกกับถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์นะผมก็บอกนะโค้งนั้นมันก็มองไม่เห็นอะไรเหมือนกันแต่เรามาเร็วๆอ่ะมามืดๆคือหลุดโค้งแน่
อ่า อ่า ครับ อ่า
นั่นแหละครับ
ประกอบกับมีตัวตายตัวแทนผมไปเจอโค้งหนึ่งที่แถวร้อยเอ็ด
ครับ
ไอ้คนทำทางมันบอกแก้บนด้วย
อ๋อ
100ศพ
ที่มีข่าว
ที่มีข่าวนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เอาไปได้เกือบ10แล้ว
นั่นแหละครับ
ผมจะไปแก้อาถรรพ์บางโค้งให้นะครับ ตามความเชื่อนะครับถ้าคือแล้วต้องไปแอบทำด้วยนะเดี๋ยวเขาหาเราบ้า
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับเอาบ้าตรงนี้แหละ คือเราไปได้หมดแล้วแต่พวกบ้าพวกนี้
คือถ้าเราไปถอนอาถรรพ์ตามโค้งต่างๆนะครับ อาจจะเชิญพระไปถวายสังฆทานสวดมนต์แล้วก็นั่นมีโครงการนะครับ ก็เอาสัก 2-3 ที่พอเพื่อแก้ไข คนฟังคนอื่นบ้างแต่ทำสิ่งดีๆนี่นะครับ ขอบคุณครับ X ตาที่ 3 กูรูพลังพุทธคุณนะครับ
ครับผม ครับ
เสียงคงใช้ได้นะครับ มาปรับปรุงเสียงนะครับ ห้องนี้นะครับ เป็นบ้านร้างหลังหนึ่ง <laughs> ที่เรามาใช้พื้นที่คุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ที่เรามาแอบใช้พื้นที่เขานะครับนี่เสียงน่าจะดีหน่อยนะครับนี่ พื้นที่โดยรอบอย่างนี้เลยนะครับ บ้านไม่มีคนอยู่ เคยมีคนอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์เอกครับผม
ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับ
ับ